สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรุปข้อหาแก๊งสปีดโบ๊ทคดีแตงโมใครโดนอะไรบ้างวันที่ 26 เมษายนเริ่มแถลงข่าวคดีนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มการแถลงข่าวคลี่คลายคดีดังกล่าวหลังหลายคนเฝ้าติดตามการสรุปสำนวนคดีนักแสดงสาวแตงโมมานาน 2 เดือนซึ่งผลการชันสูตรของแตงโมโดยละเอียดพบว่าแผลที่ต้นขาซึ่งใหญ่ที่สุดลึก 4.5 เซนติเมตรเมื่อเทียบกับความโค้งเว้าของลักษณะใบพัดแล้วเข้ากับบาดแผลตำรวจสันนิษฐานว่าน่าเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากใบพัดเรือแตงโมตกเรือแล้วน่าจะเข้ากันได้กับการถูกใบพัดเรือเสียชีวิตสำหรับข้อหาแก๊งสปีดโบ๊ททางเจ้าหน้าที่จะส่งสำนวนทั้ง 6 คนให้อัยการทันที 1 ป.ตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ดำเนินคดี 5 ข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 พรบการเดินเรือข้อหาขับเรือโดยไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรพรบการเดินเรือข้อหาใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุพรบการเดินเรือมาตรา 119 ข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลใดๆลงในแม่น้ำแจ้งความเท็จประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 2 โรเบิร์ตนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ดำเนินคดี 4 ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 พรบการเดินเรือข้อหาขับเรือโดยไม่ได้รับใบประกาศนียบัตรพรบการเดินเรือข้อหาใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุพรบการเดินเรือมาตรา 119 ข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลใดๆลงในแม่น้ำ 3 แซนนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ดำเนินคดี 1 ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 4 จ๊อบนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรดำเนินคดี 2 ข้อหาช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษทางอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 พรบการเดินเรือมาตรา 119 ข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลใดๆลงในแม่น้ำ 5 กระติกนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ดำเนินคดี 2 ข้อหาแจ้งความเท็จประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 ทำลายพยานหลักฐาน 6 กุนซือเอ็มดำเนินคดี 1 ข้อหาบงการให้ผู้อื่นให้การเท็จท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ